ระบบบัญชีภาษีมันสำคัญยังไงมันจะทำยังไงที่จะทำให้ธุรกิจเจ๊งได้ถ้าไม่สนใจ
ไม่นำส่งมันไม่เป็นไรติดไว้ก่อนได้พวกนี้ไม่ได้ครับมีเบี้ยปรับทุกวัน
ครับ อืม
แล้วกฎหมายช่วงนี้คือยึดทรัพย์เลยนะครับไม่ใช่ว่ามันต้องไปฟ้องนะกฎหมายสรรพากรฉบับใหม่ อันนี้ผมบอกเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกคิดว่าธุรกิจจะรอดไม่รอดนะครับไปคุยกับแบงค์
อืม
แล้วก็ยื่นกู้เขาไปปกติ
ครับกลับมาคุยนอกกรอบใน News Indie ครับเราคุยกันในข่าวก่อนนั้นเราคุยเรื่องราวของการทำธุรกิจใหม่ที่จะสตาร์ทธุรกิจสตาร์ทให้มัน up ขึ้นให้ธุรกิจมันเดินหน้าขึ้นได้ คราวที่แล้วเราคุยกันของปัญหาหลายๆปัญหาของธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่แล้ว มักไม่ประสบความสำเร็จครับแต่วันนี้คุยปัญหาหนึ่งซึ่งดร.นันท์ อัครนันท์คุยกับผมไว้ตรงนั้นคือเรื่องราวของการรู้ระบบบัญชีและภาษีซึ่งเป็นจุดตายอันหนึ่งที่ถ้าธุรกิจใหม่ๆเริ่มต้นไม่เข้าใจเป็นปัญหาแน่นอนธุรกิจมีโอกาสเจ๊งครับผมอยู่กับดร.นันท์ อัครนันท์ตรงนี้ครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับ
ต้องให้อธิบายแล้วครับระบบบัญชีภาษีมันสำคัญยังไงมันจะทำยังไงที่จะทำให้ธุรกิจเจ๊งได้ถ้าไม่สนใจมัน
ไม่ได้เจ๊งได้นะครับใช้คำว่าเจ๊งได้นี่ผิดนะครับ
ครับ นะฮะ
คำว่าเจ๊งแน่นอนดีกว่า
เจ๊งแน่นอนเลย
ครับถ้าไม่รู้
ครับ
ไม่ใช่ได้นะครับเพราะว่ามีทั้งแพ่งทั้งอาญานะครับ
อืม
มีเบี้ยปรับเงินเพิ่ม
อืม
โอ้ แค่นี้ก็ หนักแล้วครับ
ครับ ครับในแต่ละเดือนในแต่ละ3 เดือนในแต่ละปีต้องไปเกี่ยวข้องกับบัญชียังไงภาษียังไงบ้างที่บริษัทต้องทำ
โอ้1 ถึง 7หักหน้าที่จ่ายต้องนำส่ง
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นหักหน้าที่จ่ายค่าเช่าค่าบริการ
อืม
ค่าขนส่งทุกๆอย่างที่ปะทะ
ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยก็มี6ตัว ทุกๆเดือนต้องนำส่ง
อืม อืม
อย่างหลักๆก็คือภาษี มูลค่าเพิ่ม
ครับ
ทั้งภาษีซื้อ
อืม
และภาษีขาย 7%
อืม
เนี่ยรวมกัน แบบเล่นๆนะครับ7บวก5บวกก็มา 15% ต่อเดือน
อันนี้เป็นภาษีต้อง
ต้องจ่าย
จ่ายโดยใช้รายได้ตัวเองใช้เงินตัวเอง
รายได้ของบริษัท
อันนี้คือต้นทุนเลย
ต้นทุนครับต้นทุนแน่นอน
อืม
เอาว่าประกันสังคมเนี่ย คนละครึ่งว่าผู้ว่าจ้าง
ฮะ
5ผู้รับจ้าง
ครับ
5ก็คือ 10% เราหักจากกัน
7% ของรายได้ของลูกจ้างเนี่ยแหละ
ขอ งลูกจ้างด้วยของนายจ้างด้วย 5% แน่ๆแล้วนะครับไม่นำส่งมีเบี้ยปรับนะครับ
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่ว่าไม่นำส่งแล้วไม่เป็นไรติดไว้ก่อนได้พวกนี้ไม่ได้ครับมีเบี้ยปรับทุกวัน
ครับ อืม อืม คือเงินถ้ายิ่งช้าก็ยิ่งปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับกำหนดให้ส่งวันไหนก็ต้องส่งวันนั้น ต่อรองไม่ได้ประกันสังคม
อืม อืม
ทุกวันที่เท่าไหร่ต้องนำส่งเลย
ครับ
ครับหักหน้าที่จ่ายก็เหมือนกัน
อืม
ถึงวันไม่เกินวันที่7ต้องนำส่ง
ครับ
ต้องทำเช็คเตรียมไว้นำส่งเลยครับ
อืม
ยังไม่รวมอากร รวมค่าปิดสัญญาที่เราทำอีก
อืม
น่าจะจำว่า พันละ50 ตังค์นะฮะ
อืม
ล้านหนึ่ง500ถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันตัวเลขมัน
อืม ครับ
ต้องทำนะฮะ
คืออย่างไรก็ต้องติดอากรสแตมป์
ต้องติด
ก็เป็นค่าใช้จ่าย
ไม่ติด
และถ้าไม่ติดมีปัญหาอีก
มีครับถ้าเกิดมีการฟ้องร้องคดีขึ้นสู่ศาลถ้าไม่ติดอากรนี่ศาลไม่รับฟ้อง
อืม อืมก็แต่กับว่าสัญญามันไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
อืม
ง่ายๆอันนี้คิดว่าไม่ต้องติดไม่มีใครมาตรวจหรอกครับ
ครับ อืม
ครบปีก็ต้องตรวจนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นงานหลักๆงานใหญ่ๆสัญญาจ้างบางอันเนี่ยต้องติดทุกอัน
อืม ภาษีอันไหนบ้างที่ต้องจ่ายลอง ดรไหนลองไล่คร่าวๆลองฟัง
ไม่ใช่ภาษีอาทิตย์ไหนไม่ต้องจ่ายต้องจ่ายทุกอันครับ
มีอะไรบ้างต้องที่ต้องจ่าย
ไม่มีข้อยกเว้น
มีอะไรบ้างอย่างเช่น
ครับ หักค่าบริการ
อืม
หักค่าเช่าอย่างเงี้ยออฟฟิศเราเนี่ย บอกว่าผมเป็นเจ้าของ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า
อืม
ไม่ได้ครับ
เอาก็อาคารผมเองอ่ะ
ต้องหัก ครับถือว่าเป็นต้นทุนของคุณนะฮะ
โอ้ อืม
จะบอกของผมไม่ต้องจ่ายไม่ได้ฮะผมก็ต้องไปหัก
ต่อให้เป็นของเราแต่ว่าถ้ามาบริษัทมาใช้
ก็ต้องหัก ก็ต้องจ่าย
บริษัทก็ต้องจ่าย
ใช่ครับ
อืม
เราก็มีหน้าที่หัก
หักส่ง
เราโดนภาษีโรงเรือนนะครับ
อืม
บริษัทโดนภาษีค่าเช่าและค่าบริการ
อืม
5 3แล้วแต่
อืม
นะครับ ค่าเช่าเนี่ยอย่างนี้ก็คือ5 อย่างค่าเช่า
ครับ
10,000 บาทก็โดนภาษีนำส่ง 500นะครับประมาณอย่างนี้
อืม อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับค่าขนส่ง
อืม อืม
จ้างเคอรี่จ้างอะไรก็ต้องหัก
หักภาษีอืม
นะครับค่าโฆษณาติดป้ายโฆษณาก็ต้องส่งนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีซื้อภาษีขาย
อืม ครับ
หักลบแล้วถ้าเกิน นำส่ง
ก็ต้องส่ง นำส่ง
ถ้าขาดจะเป็นเครดิตภาษี
อืม
ไอ้ก็ต้องรู้แล้วต้องส่ง
ครับ
ทุกวันที่15 ก่อนวันที่15ของทุกเดือน
อืม ครับ
แค่นี้ต้องทำแล้ว
อืม
ต่อให้ไม่มีรายได้ก็ต้องนำส่งแบบฟอร์มเปล่า
อืม
ต้องรู้กันเลยนะครับ
ก็ต้องแจ้งไปว่าไม่มีรายได้
ก็ต้องแจ้งว่าไม่มีรายได้ไม่ใช่เดือนนี้ไม่มีขายไม่ได้สักอย่างไม่ต้องส่งภาษีไม่ใช่
อืม อืม ครับ เอาก็ถามแบบง่ายๆอ่ะผมเป็น CEO อ่ะเป็นผู้บริหารระดับสูงเจ้าของบริษัทก็ลูกน้องก็ทำไปสิผมไม่รู้ทำไมอ่ะ
ครับ คืออย่างนี้ฮะการทำแผนเนี่ย ที่เราคุยทำแผนเนี่ยก็คือแผนพวกนี้แหละครับที่คุณต้องทำแผนปี64
อืม
65 66 ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะ
อืม
ปีนี้เข้าปี64ทำแผนปีเดียวไม่ใช่
อืม
เราต้องทำแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้า3ปี
อืม
นะครับอย่างน้อยนะฮะบางบริษัทจะทำเป็น10ปี
อืม
ว่า เงินเขาจะ cover ไหมกำไรเขาจะเป็นยังไงบ้างคู่แข่งเป็นยังไงบ้าง
ครับ
Market Cap เป็นยังไงบ้าง
อืม
เราได้ Market Share เท่าไหร่
อืม
เราจะหาลูกค้าจากไหน
ครับ
นะครับพวกนี้เราต้องศึกษา
อืม
ถามดูได้ไง เดี๋ยวนี้มีวิธีดูหลายอย่างนะครับ search เอาใน Google ก็ได้
อืม
บริษัทยกตัวอย่างบริษัทตรวจสอบอาคาร เราเป็นระดับไหน
อืม
ของประเทศ1 ถึง
อืม
10เราติดไหม
อืม
ไม่ติด1ถึง 10ติด1ถึง 20ไหม
อืม
ติด1ถึง 30ไหมยอดขายเท่าไหร่ยอดขายรวมทั้งตลาด500ล้าน
ครับ
คุณมีส่วนแบ่งตลาดเท่าไหร่10ล้าน
อืม ครับ
แสดงว่าตลาดมันใหญ่มากคุณสามารถจะเติบโตได้อีก
อืม
อย่างเงี้ยมันต้องนำมาพิจารณาหลายๆเรื่อง
อืม
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ยกตัวอย่าง พนักงาน10คน รายจ่ายทางด้านเงินเดือน 250,000 บาทต่อเดือน1ปีเท่าไหร่ ประมาณ3ล้านบาท
อืม
เงิน3ล้านบาทเนี่ยเอาไปจากไหนต้องใช้ลูกค้ากี่ราย
อืม
คือต้องคิดเป็นปีเลยนะครับไม่ได้นั่งคิดเดือนต่อเดือนเดือนนี้ดี
เหมือนที่ดรเคยเล่าให้ฟังใน
ครับ
episode ที่แล้ว
ครับ
คือว่าถ้าเปิดร้านกาแฟก็ต้องเอาราคากาแฟมานั่งเฉลี่ยกลับมาเลย
ครับ ใช่ครับ
เอามาทอนกลับว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายทั้งหมดจริงอะเท่าไหร่
ขั้นต่ำก็ต้องขายกี่แก้ว
อืมแล้วก็ทำแผนระยะยาวด้วยว่าไอ้ที่ลงทุนที่มันเป็น fixed cost มันเป็นต้นทุนที่ลงทุนแน่ๆไปแล้วเนี่ย
ครับ
อันนั้นอีกเท่าไหร่
ใช่ใช่
จะคืนทุนอีกเมื่อไหร่
ใช่
ต้องคิดให้หมด
ต้องคิดครับไม่คิดจบเดือนแรกขายดีเดือนที่สองไม่มียอดขาย
อืม อืม อืม
เดือนที่สามขายดีเดือนสี่ไม่มียอดขาย
อืม
ดูเหมือนยัง ตะวิงขึ้นลงมันน่าจะอยู่ได้แต่อย่าลืมนะครับการทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีเงินสดเอง
อืม
ก็ถือว่าโชคดีถือว่ามีบุญบารมีสะสมมานาน
ครับ ครับ
ถ้าต้องกู้ธนาคาร
โอ้โหดอกเบี้ยอีก
ส่งเดือนนี้ได้ส่งเดือนหน้าไม่ได้ดอกเบี้ยมันทบต้นทบดอกนะครับ
อ่า อืม
แล้วถึงแม้จะคิดว่าเอ้ย กู้นอกระบบ20% ต่อเดือนกู้ในระบบร้อยประมาณ
อืม
1.5 ต่อเดือนแต่
อืม
1.5 ของเงินจำนวน10 ล้าน
อืม
มันมากนะครับ
ครับ
ทุกๆเดือน 18% ปาไปปีหนึ่งก็
อืม
180,000 บาท
อืม
ต่อปี
ครับ
หารเป็นเดือนก็ 1.5 ครับประมาณ
อืม
15,000 บาทต่อเดือนอย่างเงี้ย
สมมุติว่าทำบริษัทระบบบัญชีไม่รัดกุมดูแลไม่ดีภาษีจ่ายไม่ครบอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ สรรพากรที่จะตามถามหานะครับ
อืม
แล้วกฎหมายช่วงนี้คือยึดทรัพย์เลยนะครับไม่ใช่ว่ามันต้องไปฟ้องนะฮะกฎหมายสรรพากรฉบับใหม่ผมจำปีไม่ได้นะขอโทษด้วยแต่ว่ารู้จากหลักใหญ่ๆว่า
อืม
ถ้าไม่จ่าย ยึดทรัพย์ได้นะ
ไม่ต้องนำคดีขึ้นสู่ศาลแล้ว
ไม่ต้องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันแรงมากในเราเปิดบริษัทเนี่ย ขั้นแรก เรื่องสรรพากรเนี่ย ต้องแม่นนะฮะมันมีโอกาส อยู่ดีๆว่าไม่ว่าดีอยากรวยขึ้นมาแต่ว่าเหรียญมีสองด้านนะครับ ถ้าเปิดสำเร็จ
อืม
ก็จะมีเงินมากกว่าเป็นพนักงานบริษัท
ครับ อืม
แต่ถ้าไม่สำเร็จ
อืม
ก็มีโอกาส พูดตรงๆง่ายๆเจ๊งได้ครับ
ครับ เจ๊งครับ
มันมีสองด้านไม่ใช่เปิดแล้วทุกคนจะรวยหมด
ครับ
ตามสถิติอย่างที่บอกครับ
อืม
9 ใน 10ไม่ใช่รอดนะฮะ
ครับ
เจ๊ง
และปัญหาเรื่องของภาษีและสรรพากรเนี่ยไม่ได้จบเรื่องคดีทางแพ่งเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
มีอาญาด้วย
ครับยึดทรัพย์ได้เลยครับมีบ้านอยู่ดีอาจจะไม่มีบ้านอยู่เพราะนั้นมีหลายเรื่องหลายราวที่เราต้องศึกษา
อืม อืม อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะตัดอนาคตตัดความหวังมันต้องแม่นยำจริงๆศึกษาจริงๆ
ครับ อืม
ทุกอย่าง ที่ธนาคารบอกทำแผนมาสิ
อืม
นั่นคือเขาช่วยเราก่อน
ครับ
ช่วยเราพิจารณาก่อนว่าธุรกิจคุณจะรอดหรือไม่รอด
อืม
ถ้าแบงค์ดูแล้วนะไม่รอด
อืม
พูดตรงๆนะครับ อย่าทำ ทำไม แบงก์เขาต้องการกู้ปล่อยกู้นะครับ ปล่อยให้เรากู้เนี่ยเพื่อเอาเงินคืนนะครับไม่อยากให้ยึดทรัพย์เราเพราะว่าอาชีพของเขาคือค้าดอกเบี้ยไม่ได้ค้าทรัพย์
ครับ อืม
ถ้าเขาดูเนี่ยจากประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยถึงจะไม่เชี่ยวชาญลึกซึ้งเขาดูแค่ผิวเผินว่าคุณทำงานเป็นหรือไม่เป็นก่อนเท่านั้น
อืม
ถ้าคุณทำงานเป็นเนี่ยเขาก็อยากจะปล่อยเพื่อเอาเงินเขาคืนได้ดอกเบี้ยนั่นคืออาชีพเขานะครับอย่าคิดว่าเอ้ยแบงค์ไม่รู้เรื่องแบงค์ไม่เข้าใจเขาเข้าใจครับ
อืม ครับ
เขารู้ทุกเรื่องครับพอเขาดูเดือนนึงเป็นพันเคส เราทำเคสเดียวยังไม่รอบคอบถ้าเขาบอกไม่โอเคก็อย่าฝืนอันนี้ผมบอกเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกคิดว่าธุรกิจจะรอดไม่รอดนะครับไปคุยกับแบงค์
อืม
แล้วก็ยื่นกู้เขาไปปกติให้ก็ช่วยเช็คให้ขั้นตอนแรกว่า ธุรกิจอย่างเราเนี่ยแบงค์ว่ายังไงแต่แบบโอเคดีทุกอย่างแผนคุณดีโอเค ทำได้เลยอันเนี้ย ขั้นแรกมีกำลังใจไปกว่าครึ่งนะครับ จะบอกไปโอ้ไม่ดีดูแล้วแผนธุรกิจคุณยังอ่อน ดูแล้วไม่น่าจะรอด ต้องปรับ ให้มันอยู่รอดจนได้อย่าเพิ่งเลิกทำ ของบางอย่าง ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำวันนี้บอกไม่ได้แล้วก็หยุดเลยไม่ใช่ การทำธุรกิจเนี่ย ที่เขาพูดกันบ่อยๆมี3คำ1อดทน2อดทน3อดทน มันถึงจะรอดไปได้นะครับ เหมือนกับอสังหา
ครับ
มี3คำ location location และก็ location
อืม
มันก็ต้องเข้ากันหมดฮะความอดทนต้องใช้อย่างมาก นอกจากจะอดทนตัวแล้วถ้าคุณมีลูกน้องเนี่ย คุณต้องอดทนอดกลั้นนะครับ <laughs> แล้วก็ต้อง บางอย่างก็ต้องมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับในละครทีวีหรอกครับพระเอกรวยภายใน3ตอนนี้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย3ปี รอดมาได้หรือว่าอยู่ถึง3ปีเนี่ยถึงจะเรียกว่ารอดจริงจังนะฮะ
ครับ
ปีแรกไม่นับอยู่แล้ว
อืม
ปี2นี่เริ่มดำเนินการปี3นี่ถ้าไม่รอดเนี่ย ก็คิดว่าต้องเปลี่ยนธุรกิจใหม่ต้องคิดอะไรใหม่ต้องเซตอะไรใหม่ๆเข้ามา
ครับเพราะฉะนั้นฟังดร.นันท์พูดเนี่ยคือธุรกิจไม่ว่าจะมีไอเดียดียังไงเห็นแนวทางยังไงแม้กระทั่งมีการตลาดดียังไงสุดท้ายต้องวนกลับมาดูเรื่องเงิน
ครับ
เรื่องเงินแล้วโจทย์สำคัญเหมือนที่ดร.นันท์แนะนำคือคนที่ดูเรื่องเงินเรื่องธุรกิจได้ดีที่สุดคือสถาบันการเงิน
ใช่
ให้เขาช่วยดูซิ
ใช่
แล้วเอาวิธีเอาความคิดเขามาลองดูช่องโหว่ช่องว่างแล้วแก้ปัญหาซะเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเดินมาต่อให้การตลาดดีต่อให้อะไรดีก็ตามถ้าการเงินไม่ได้
ใช่ครับ จบ
เจ๊งอย่างเดียว
ครับไม่ก็ต้องหาผู้ถือหุ้นมาเลยครับแต่นี้อำนาจบริหารคุณก็หมดไป
อืม
มันมีหลายเรื่องขายบริษัทขาย product ขายสินค้า มันไม่ง่าย
อืม
แต่ถ้าเราทำตามหลักการที่ถูกต้องตามลำดับ1 2 3 4นะครับ ถ้ารอดไปได้ก็อยู่ยาว
อืม
บางบริษัทอยู่30ปีบางบริษัทอยู่50ปี100ปีก็มี
อืม
แต่นั่นแหละขึ้นอยู่กับผู้บริหารว่าจะมองรอบด้านแค่ไหน
ครับ
นะครับ
ครับและนี่คือคำแนะนำสำหรับคนจะเริ่มธุรกิจใหม่หรือจะสตาร์ทธุรกิจใหม่จะเป็น SME จะเป็นสตาร์ทก็ตามสิ่งที่ต้องทำ2อันอย่างที่ดร.นันแนะนำคือ1คือเรื่องระบบบัญชีแล้วก็ภาษีเพราะว่าภาษีจะทำให้คุณ กลายมาเป็นคนที่ล้มละลายเป็นคนที่เจ๊งได้รวมทั้งอาจจะโดนคดีได้ด้วยซ้ำและอันที่สองคือจะเริ่มธุรกิจถามสถาบันการเงินตรวจสอบสุขภาพการเงินก่อน
ใช่
พร้อมหรือเปล่าที่จะเดินตามธุรกิจนี้แผนของคุณเป็นไปได้จริงไหมเขาเท่านั้นที่จะรู้ว่าทำได้จริงหรือไม่
ครับ ถูกครับ
ครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะบอกใน episode นี้คือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับสตาร์ทอัพครับ
ครับ